โอ้สโลด โอ้บีบี
วันนี้เล่นสัก100เกม
เอาโอ้โห
ไหวปะตะ
ไปเฮียชิว ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้เราเล่น100
ก็คือ
เกมเลย
นอกจากตัวเราเอง
เออไม่มีอะไรทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเองไอ้เฮียปิดเกมเฮียนี่กันเถอะ
อย่าเล่นเองแตกสลายเองไงสัตว์
เออ
<laughs>
มาแล้วเต็มเลยไอ้เฮีย
ดีจังมีอันติเวลแรก แต่ตัวเล็กไปนะ
เฮ้ยโหล็อกใครอะ
มันชาร์จมามันชาร์จมา ล็อกล่าง
ล็อกกู โอ้วิ่งเร็วจังอ่ะพี่ชายวิ่งเร็วขนาดนั้นเชียว
สายวิ่งไงสายวิ่ง
วิ่งเร็วขนาดนั้นเชียว มึงวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่ได้ไปวิ่งในใจเขาหรอกนะเว้ย เฮ้
โอ้โห
ย
สรุปมึงมีเมียแล้ว
เฮีย คิวคิวคิว
เออเออวันนี้เราเล่นแบบคำคมดีกว่าโดต้าคำคม
เฮ้ยเฮีย
ที่แบบว่าตีแบบว่าไม่ต้องวนกลับมาได้ป่าว
เอาก็ไปเอาไอ้สายเกี้ยงตรงๆสิ
อะไร แต่หาจริงเนี่ย วงคูสวรรค์กลับแล้ว
ถึงมึงจะง้างธนูยิงกูได้แต่มึงอ่ะง้างใจเขาไม่ได้หรอกนะเว้ยเออ ยอดยอดยอดไปเว้ยไปต่อไปกันต่อ
กูอยู่เพจคำคมโจ๊กเกอร์เหรอวะตอนนี้
นั่นแหละ
<laughs> ใช่ใช่วันนี้มึงอยู่กับเพจโดต้าบัตรคำคม <laughs> กูไม่ได้เหยียบเลยนะ
เอ้ยอะไรเนี่ย
มันวิ่งในบ่อเร็วขึ้นปะวะ
หมูล็อกมันมาพี่อะไร
อะไรเนี่ย
หมูล็อกมันมาไอ้เหี้ย
บังช่วยอยู่
หมูล็อกอะไรหมูล็อกอยู่นี่
บังช่วยอยู่
ไม่ตอนแรกมันเดินตัดแล้ว
อีกเชียวเอง
งั้นผมไม่ขี้หรอก
บัง โอ้ย เอาต้นไม้ไหม มึงอาจจะตัดต้นไม้ได้นะเว้ยบังแต่ว่ามึงอาจตัดใจเขาไม่ได้หรอกเว้ยเออ
โบ๊ะ เราไม่ได้ยินเสียงโบ๊ะอะไรนะ
<coughs>
อย่าง อ๋อ
เอ็กเลนเจอร์
โอ้โห เออ มันก็ดีอะแต่ว่าก็ยังไม่เท่าไหร่อะเอาต้นไม้ไปแดกไว้บัง มีอยู่อะโตเป็นปุ๋ยมั้ง
โอ้โหเหี้ยดวงโอ้ โอ้ดวงมันจะดีเลยขนาดนั้นนะ
เจ๋งขนาดนั้นเชียว
ชุดพาเปี้ยง
นี่มันไม่สนใจคีย์เลยติดแต่กูสัตว์
เออ ระวังนะกูวิ่งมารับ มีสติ๊กมีอะไรเปล่า
โอ
น่าจะไม่รอด
้ย
สัตว์เอ้ยมานาไม่บอก
เอ้ย เราอะซ่า
โยนเลย
ยอมซะแล้วไม่มีคำคมไม่มีกำลังใจเล่นหรือยังไง เออ
โอ้ยเหี้ยคีย์บอร์ดเอ้ย
ดีนะ
ไม่รู้จะ
ล้างโดนถ่ายป้อมอะ
ไอ้เหี้ย4 วิมีวับ
โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย
วับกลางไม่ได้นะบอกละต้องเอาล่างให้ได้
เดี๋ยว
ไอ้นี่ให้อยู่ตีสโลว์ให้อยู่
มันได้อาเกนไปนะ
อยู่ล็อก
อุ้ยเกือบ
วาย
อุ้ยใบทัน
เพลิงอ่ะ
เกือบหัวแตก
เกือบหัวแปะเลย
หัวบวม
มีคนมา
มันล็อกได้นะ
เอา
มันมีอาเคนอ่ะ
กูไม่มีเว็บเศร้านะยังไม่ได้ออกเลย กำลังออก กันให้
มีใครซ้อนกลางนะ
ยังเลย
ไม่มีวาร์ปเลย
ไม่มีแต่ว่าวิ่งไปอยู่
กำลังวิ่งไปแล้วกัน มึงน่าจะฆ่าได้หมดนะ ไม่น่าตาย
ไม่ตายด้วย
เออ
แพร่
โอ้ยรอดเฉย
เจ็ดแม่
ของแท้ของแท้แมงกะพรุนน่ะ สมแล้วที่เป็นปะการัง
ระวังคนมาซ้อน
อ่ะนายไม่เอาหรอ
ไม่แล้ว นายเหยียบไปเลยเผื่อนายบินไปไข่
ฮะ เดี๋ยว จะบอก
มาบนนะ
กูมีขวด
ได้ยินอะไรมาวะ
กินมั่ง
เอาวันเอาวันเอาวันใส่ท่าสามให้พี่บัง อ่ะ
โอ้ยมันมาอีกแล้ว
ไอ้เฮียนี่ไปไม่ได้ไอ้สัตว์จะไปทุกที่ไม่ได้ เอาบน
เราไม่สามารถไปทุกที่ได้ มานาวไม่ก็มีจำกัดเหลือเกิน
ถ้ามันมาเดี๋ยวไข่โซนให้
แต่แย่ปะ
ก็พอตัว
ไข่ดำ
น่ารักด้วย
ไข่ดำไข่อะไร
ไข่พะโล้รู้จักว่าไข่พะโล้
อะไร
ไข่พะโล้ รู้จักไหม
ไข่ดำ
ไข่พะโล้ฮะเขาเรียกไข่พะโล้
จบไอ้ใจไม่ได้ดี
ไข่ดำ
ไข่พะโล้เห็นแล้ว
ไข่ดำก็คือไข่ดำเดี๋ยวไอสัตว์
ไข่พะโล้คือไข่พะโล้เลยวะ
เหมือนหมูล็อกอะไรเนี่ย
นี่ก็ช้าแต่กูไอ้เหี้ย
โดนซะ สมมติแน่ไอ้ปะการังโง่
เอาปะเอา
เอา
กำลังวิ่งไป
แม่งน่าจะมีวอร์ดแหละเนี่ยกูเดินมาเลย
แซง
เดินมาแบบว่า
แก้วอร์ดแบบหน้าด้าน
ก็แค่
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
สโลละ
เชียร์เลย แกสู้ได้เออ
ไปเลย
ไปเลยพวกกู
มาแล้วหมูล็อก
โอ้ยเหี้ยตายเลยสัส
เฮ้ย
ลาก่อนเลยเชอ บัง
รวยอย่างวะ
บัง ได้นะ
อะไร
ได้นะ อย่ายอมแพ้นะ
มันไม่สับหรอกคิดมาก
บังฆ่ามันมันไม่สับหรอก
เออ
วิ่งวิ่ง เออ
กูตายอยู่แล้ว
เออ
กูจะเอาที่สุด
หรือไม่ได้ถอยไม่ได้ก็สู้มันเลยละกัน
ข้างบนเอาเปล่า
จะเอาแอค
ก็การแอค
มึงเป็นใครนี่ ออกไป
แกวกนะพี่
เข้ามา
แกวกแกวกอะ
เกาอ่ะเกา support คนนี้อ่ะ
โอ้ผมรอเซฟ
เนี่ย
ติดโดน
โอ้มันมาแล
ฆ่ามัน้
วโอ้
เฮ้ย
ไงหมอกหมอกหมอก
มันกินโค้กเลย
โอ้ตีไม่โดนไอ้โง่อ้า
อ่าแอคอยู่กลางช่วยด้วย
ไอ้ไก่
มันมาอีกแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน
โอ
ไม่ตกจากกระโดดตรงนี้กระโดนโดน
้
ไอ้เหี้ยโดนทุกคน
ตีเลย
โดนทุกทีไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ ขอละได้โปรด
หยุดโดนสักที
ซับวัดไม่ทัน ช่วยเหลือไม่ทันแล้ว
ว่ามีใบเดียว
ฉัน ไม่มีวาร์ปแล้วตังฉันหมดไปกับวาร์ปทั้งหมด กำลังไปกำลังไปเลยกลางกำลังไป warning warning ฆ่ามันฆ่ามัน
ช้าไป
ฆ่ามัน ฆ่ามันบังฆ่ามัน นัดไปมัน ตายซะบัง เออ สุดยอด
พี่ไม่ใช่ผมไม่ช้ามันไม่มีแล้วพี่เข้าใจปะไม่มีแล้ว
เอ้ย
เออเรียบร้อยตายไหมวิ่งมาทางนี้น้อง
ยังจะบวยอีกเหรอ โอ้โห
เรียบร้อย
ไม่มีแล้ว
กูกดเลย
หมดละ
ไม่มีมานาเฮีย
ไม่มีแล้ว
โดน โดนเลย
เลย
ไอ้หนูผีนี่โดนซะ
เอาป้อมกลางไงไอ้เหี้ย เอาซ้อนหน่อยเดี๋ยวรีมานะให้
เอาเก้า ไม่มีไข่เหรอ โอ้ยเจ็บ
ไก่ปลอม
โอ้ย โอ้ย
แอคมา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขนาดนั้นเชียวเหรอแอคมีบิงแอ
พอสี่คนสวย
ก็ได้
คมีบิงแอคมีบิงขอสี่คน
ไอ้
ๆจัดมา
มันล็อกพี่โถใช่ไหมดูไอ้เหี้ย
ใช่มันล็อกแต่กูไอ้เหี้ย
สีสวยไง
เอาเอออยากได้เออ
ปากการังสวย
อยากได้ขนาดนั้นเชียวใบมันน้อง
เฮ้ยแอคกินพิษนะแอคกินพิษ
ใบมันน้อง เออเออ
โอ้มันระเบิดมันระเบิดเองนะพี่มันไม่ได้แบบว่านั่นนะ
เออ ไม่มันไอ้นี่มันไม่มีให้เลือกแล้ว
บล็อก นะ
ใช่แต่ผมไม่ได้เลือกมาผมเลือกมาแบบว่าผู้กันแบบนั้นนะ
บล็อกอยู่
ผู้กันแบบวันเต็ด มาเก็บรูนเวลดีกว่า
จงควบคุมศิลปะของแกซะ
เดี๋ยว
ใช่พี่ควบคุมศิลปะ
ไปดีกว่าวิ่งเล่นดีกว่าข้างล่างโดนละ
โอ้ย
ผมว่าเลนบนก็น่าสนใจได้ไหมนะ
กลางกำลังโดน
ตรงนี้ว่ะตรงนี้ว่ะ
กู
ไม่พี่โชว์เนี่ย
แน่นี่ไง โอ้ช่วยไงดีนะ
เนี่ย
เจ็ดแม่ออกพายุเลยไอ้สัตว์
ฉันจะ ซื้อวอร์ดให้ไหน
เฮ้ย
เอ้ยอีอเวนเจลีนไอสัตว์มึงคุยคนเดียวไม่เป็นไหนเหี้ยชวนกูคุยทำเหี้ย
ด่ามันพี่
เอ้ย ตาย
ระวังนะระวังนะกลาง
ตายล็อก
ไอ้บางโยนเกม
โยนอะไร
บางโยนเกมไอ้โชว์ด้วย
โดนเกม
กูด้วย
โถเหี้ยเลยสัตว์
<laughs> กูด้วยกูก็โยน
ผมว่าพี่แกไม่น่าจะโยนนะ พี่แกน่าจะโดนลูกกระทืบ
เดี๋ยวดูหน่อยดิ เมื่อกี้ไอ้โชว์มันโดนล็อกแถวๆนี้นะ ไม่มีคิดนะ
มาซ้อมพี่อาร์มเนี่ยผมรู้สึกไม่เก่ง
มาแล้ว
ชนแล้วก็หนีไอ้เหี้ย
ฮิวให้แบบสุดๆสู้ทุกคนสู้
ต่อต่อต่อ
สู้สู้สู้
กระแควกพี่กระแควก
แควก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 
กระแควกพี่กระแควก
แควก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 
เออพี่ตะโกนแควกแควกกระแควก
ป้องกันไข่
มีอะไรจะบอกด้านขวามีแอคอยู่นะจ๊ะ
ตรงมันไม่เป็นไรหรอกแค่โดนจับ
โอเคพี่ไม่ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็น ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
เราฮิว นายฮิวนายอยู่ ยา วิชาหนี
โอ้ย
กูสะท้อนอะไรรัวๆเลยกูวิ่งตามแล้วกันกูเรเดียนนี่เรเดียนปลอม
ไอ้ดิเปล่า
วิ่งตามวิ่งตาม
จะจับกู แอะ
มันไม่สับมันตีเลย
โอ้
คน
โดนตีเลยไอโชว์โดนอีกแล้ว
ช่วยด้วย
ไอโชว์
พี่เคยได้ยินคำนี้
โดนแล้ว
เป้าหมายละอ่อน
มันขึ้นไปแล้ว
ละอ่อนละ
เอาล่ะช่วยเพื่อนยังไงดีนะ ช่วยได้แหละ
การช่วยเหลือพี่
กูใช้ไล่มึงคิดว่าทำอะไรเพื่อนกู
งับ
ทำอะไรเพื่อนกูไอ้เฮ้
การช่วยเหลือทำการช่วยเหลือ วู้
นี่สั้นไหมสั้นสั้นมึงใครดิ
สั้นจริงๆด้วย
อ๋อ
สั้นเลยชีวิตอ่ะ
หมดเลยพี่
โยนเกม
เออไอ้น้องอีกก่อยโยนเกม
ไอ้ใหญ่ปะการัง
แกเลย
หยุดเลย
แก
ไม่ช่วยชีวิตมึงแท้ๆไอ้ปะการัง กูเป็นคนช่วยชีวิตมึงแต่มึงเห็นรถผ่านไหม
แล้วมันเลี้ยวอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ย อันตราย ระวังรถพุ่งมาสวนเลนระวัง
อโมกปะกูได้ดับเบิล
กูไม่มีสโมกกูมีลูกหนึ่งอะ
สโมก อยู่มาดิ
ไข่
ใครอะ ใครอะ
ใครอ่ะ
อาจจะไม่ใช่ไอ้หมอนี่นะสีที่เห็นเมื่อกี้
เนี่ยตะเวนตะเวนตะเวน
เอาสวิตช์ดีกว่า
เออรีบเอาแล้วกันนะ โอเคกูตายละ รีบเอารีบเอาฆ่ามันสเวนนั่นน่ะ ไอโชว์ฆ่ามันให้หมดมึงทำได้ปากการังคุง
เออ
แอคกำลังมา
มึงเร็วขนาดนี้ก็ไม่ตามมึงเดี๋ยว
ถ้าจะมาขนาดนั้น
อาจจะเร็วขนาดนี้แล้วก็
กาวยังฉุดมึงไม่ อยู่
มึงไปสักไป
กาวยังฉุดมันไม่อยู่อ่ะ
ถ้าขนาดนั้นก็ไปเถอะ
นายไม่ได้ใช้กาว ตาช้างสินะ ไม่ใช่กาวตาเม่นไง
มันยังไม่สแต็กตั้ง 3 วันนั้นมันยังซิ่งได้อ่ะ
พ่อไม่ตรงตอบ
รถเขาแรงไง
เหลืออยู่ไอ้นี่อยู่ลึกอ่ะ
วันนี้น่าจะมีขวด
มีแค่มันนะที่แหลมอ่ะ
ไม่ชัวร์
มีโลกมีสมอง
เดี๋ยวรอจังหวะเห็นตัวก่อนก็ได้แล้วค่อยสโมกไป
โดนแล้วใครอะ
โอ้ ลึกไปนะ
กำลังไปกำลังไป
ลงไป
เชี่ยอะไรวะเนี่ย มืดไอ้สัตว์
ดีดี
โอ้ยเหี้ยจะผูกโดนกูอีกไอ้สัตว์
อ๋อ
อย่าอย่า
เอ้าเฮีย้
โอ ย
โอ้ไอ้เฮียแอคมันจังหวะสองสวยสัตว์เลยว่ะ
โอ้โห
ดัดหา
ดัดหาแล้ว
ล่าง
ห่วย ทำอะไรมันอันตราย
นี่
คือเหี้ยอะไรวะ
ว้าย รถด่วนรถด่วน
กดดันให้
เอ้ยระวังแอคนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
หลายตัวหลายตัว ความชัวร์ฉันจะหายไปจากแมป
เอ๊ะ
นี่ไอ้เชี่ย
นั่นไง
เลขที่ออก
โผล่ไม่ได้เลยเชี่ย
โอ้ย
โอ้โห
ให้ด้วยนะ
บาง
กูโผล่ไม่ได้จริงๆอ่ะไอ้เหี้ยแอคแบบ รอง้างอ่ะไอ้เหี้ย
รอเลย
เราไปเอาทวิตเตอร์
ได้เดี๋ยวว่าไปครับ อีกฝั่งหนึ่ง
เอา โอ้ยเหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะไม่ได้ขยับเลยสัตว์
แปลก แล้วเขาได้เบอร์พี่มาด้วยนะ
น่าจะได้อีกที
ได้ได้ได้
พี่ไปแจกใครบ้างเมื่อคืนอ่ะ
อันนี้น่าจะตายนะโดนหลัง
ไม่ได้ขยับเลยสัตว์เมื่อกี้
ต้องระวังว่ะตัวคอดาเมจต้องไม่โดน
ก็บอกแล้วว่ามี
โดนสตันเสร็จโดนเคียวต่อ
นี่มีนัดอีกร้านนึง จริงเหรอ
เชี่ยอะไรวะ
บอดฝั่งนี้เลย
หายไปเลย
แล้วสรุปได้ต่อปะ
ตัวปิวดิเหี้ย
หายไปเลย
ไอเนี่ยพุ่งมาจากบ้านเนี่ยดาเมจ
ไม่เอาไม่ไหวแล้วอ่ะเหลือใครไม่ไหวเลยแหละ
คูณล้าน
โดนอะไรเมื่อกี้โช
ฮะกูอะ
<laughs>
โดนอะไรเออ
โดนบิงมาสตันแล้วก็มัน
หายไปเลย
พี่ไม่ต้องพูด
ไอ้เหี้ยจะกดพายุแม่งบัตรมันเคียวใส่กูเลยเมื่อกี้
เฮ้ยกิด
โอเคโอเคได้ครับ
ปาดไม่ถึงปาดไม่ถึง
เดี๋ยวถ้ามีอีกก็เดี๋ยวพี่ไลน์มาบอกผมก็ได้ แต่ไม่ใช่ผมนะผมยังไม่ทำอะไรเลย
ตัวไอ้เหี้ย
ทำอะไร เออเออเออไอ้เหี้ย
รอต้องรอเกิดอะ
ไม่มีไม่มีผมมีเบอร์นี้เบอร์เดียวครับ
แอคพันดุ
ปล่อยไปก็ได้
โอเคครับ
โกโก้โก้
โดนดิเหรอกูเฉียงมุมนี้แล้วนะ ยังโดนอีกเหรอ
ไม่ไล่นะลอยบังอะ
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ถอยออกมาถอยออกมา โดนได้ไงวะมุมเมื่อกี้
อ่านมา
โห
ล่างบวกล่างบวก
พัดติพัดติ
กำลังไประวังโดนแอคเข้านะ
ตามแล้ว
สโมกปะ
ผมมองมา
แต่ตา
มีอยู่
ไอ้ตามีไข่อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กลางตะเวน
ตะเวนอยู่กลางอ่ะลองดูบนลองดูบน
ถ้ามี โลตัสออฟช่วยได้จะดีมากเลย
รอสักครู่แป๊บเดี๋ยวช่วยออกให้เราตลอด
อยู่นี่อยู่นี่ ว่าอยู่นี่ ไม่อยู่
อยู่ล่างนั่นแหละ
ไปไหนวะอยู่ล่างแล้ววะ
ข้างล่างแหละ ไม่ล่างก็กลางอ่ะ
มาดักตรงนี้ไหมล่ะ
ได้ เนโค
ล่าง
มาละ
เออ
กูไปแบ็ค กำลังไปว่ะโชว์นิดนึงนิดนึง ไปช่วยโชว์เร็ว สวยโชว์ ต่อได้นะ
แบบนี้แก่ดี
ขอเห็นตัว
ทางนี้ครับ
วิ่งไปเลยพี่ นี่ถึงเนี่ยไกลที่หมาย
โอ้โหโดนตับ
แอคมาอีก
โชว์เล่นโชว์เล่น โอ้ยยี่กูอยู่ในไข่ ถอยออกกันนะ
นัดระวังตายนะคนเดียว
ตัวอยู่ไหม
วิเยี่ยมงใครเนี่ย
เอางู
กูดัดมันไปแล้ว
ใบ
โซโล่เลยเออ เก่งเกิน
ไอคิบีสี่ตัวเหี้ย
รูด
อุ้ย
ไอ้นี่ให้
ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่
โลให้
เอา จะตายแล้วจะตายแล้ว
แอครอเข้า
ระวังโดนบ้าน
ตัดแอคให้ตัดแอคให้
กูกันบ้านให้กูกันบ้านให้อยู่
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็เกิดไปเหี้ย
ความเร็วดังปีศาจของจริง
ด้านไหวไหม
มาหาของเยี่ยม
อ้าวไม่มีใครมาเหรอ
อยู่วิลานอยู่นี่
ชิบหายละกูเดินคนเดียว วิ่งอยู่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 
ตัดแอค
ทนได้อยู่อุ้ยแอกมา ขออนุญาตรีเซ็ต
ลูกนะลูก
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เร็วชิบหาย
การปะทะยิงการ
ไอ้บางโดนมัน
ไม่โดนไม่โดน
ปะทะ โดนโดน
เอาบอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป วิลเลเจอร์ซอยวิลเลเจอร์ซอย
ไม่
กดป้อม
ซอยไหนซอยสี่
ซอยบ้านเลยเออ
โอ้
มีบายไหม
ขาดนิดนึงอ่ะ
ต้องเล่นนะ
ต้องเล่นนะต้องเล่นนะ
ขาด 200อ่ะ ข้างหลังข้างหลังตัวเอง
น่าจะ
โอ้โหไอ้เหี้ยยังเกือบ
โอ้โห ได้
ไล่ไล่ไปไล่ไป
แอ๊ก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 ระวัง
เชี่ยแอคนี่คอจังหวะตลอดเลยเหี้ย
บ้านแหก มึงโดนกูอีก
สวย
เหี้ย ตายซะอีกเปรต
โอ้ยจะเกิดมาฟรี
เดี๋ยวจะลวน
มีสโมองนะ
พอมั้ย
ไม่รู้ตรงนี้มีวอร์ดกันเดี๋ยวเช็ควอร์ดก่อน
เริ่มเสียภาพ
นี่ ไม่ <laughs> เปิด
ไม่รู้มีหวัดหรือเปล่า โอเค
ถากไปไม่เปิด
ไม่เอา
ตรงกลางน่าจะมีนี่หมูล็อก
กูเดินสเกลไว้ก่อน
เออ
มีวิลลัน
มีวิลลันอะ
วิลเลน
เฮ้ยแตก
โดนอีกได้ไงวะ
ดัดให้
หมดแล้ว
นูริฟายสัตว์ เราโดนแอคนะ
มาตีกูไปสิ
แอคอยู่ไหนไม่รู้นะ เอาดิ ไอ้ที่กูไม่มีดัดคูดาวอยู่
วิ่งไปพี่วิ่งไปวิ่ง
ดัดคูดาวดัดคูดาวดัดคูดาว
ไปวิ่งไป
มีเทโอแฮมเมอร์ลงแต่หัวให้กูกลับมากันให้ไหม
กลับนะกลับนะ
กันหนึ่งดันที่เหลือ
ได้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 
แอคตายเลย
เดี๋ยวกูดันให้
กันเลยนะ มีนูวิฟาแล้ว
แก้วมันเปิด BKB มาตีกู
หยุดไอ้สัตว์
ไหวไหมเนี่ยข้างหน้า
น่าจะไหว
ได้ไหมนะนัดอะ
ไอ้
ได้
ให้กลับไปช่วยไหมให้พี่กลับไปช่วยป่ะน้อง
ยังได้อยู่พี่
ตีไปเลยก็ได้นะเรามีรถเยอะ แอคต้องบาย
นี่เลยจ้ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาเวนล่างด้วย
เห็นมีดี
ก็ตาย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  อ่ะเราตัดให้อามก่อนอุ้ย โดน
ๆไปไปไปตี
ไอโชว์ดันได้ปะดันจบได้นะ กูโผล่ไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงกูโผล่ไม่ได้
ช่วยนัด
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราการมันเอง
กูโผล่ไม่ได้
เอาให้จบได้ได้
ได้
ไปตีอาร์มสิวะ
จบได้จบได้
เออ
มาตีทำไม ตะเวนมาอาร์ม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้น่าจะตายวะ
ต้องแต่ อย่า ออกไป
ถอยนะถอยนะถอยนะ
ได้นะ35 บังมาแล้วบังมาแล้วเล่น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 
หรือจะเล่น ถ้านี้เล่น
โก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 
สู้ได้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 กูมากูมากูมา ไอ้สัตว์เป็นที่อะไร
ผมเฮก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 
ตีไปจบได้ชิวๆยืนสบายเลย
ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมชนะว่ะ
อยู่ๆก็ชนะเฉยเหี้ยแม่งอดทนมาตั้งนาน
คือเกมแม่งเดินดีมากคือเดินดีแบบเดินเหี้ยๆ
บุกทีเดียว